สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ แล้วก็สวัสดี FC MM Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ เรามาอยู่กับโมเดลโคกหนองนานะครับของเสี่ยนัทนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่3แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้มานะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ รถแมคโครนะครับ โกเบนะครับ SK 200นะครับ Super XM ครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดสระเลข8นะครับ เสี่ยนัทว่างั้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ แต่เจ้าของก็บอกว่าสระเลข8รูปร่างสระเลข8เนี่ยเราเดี๋ยว ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่นะครับ ลึกมากเลยนี่ครับโมเดลโคกหนองนานะครับ อยู่กับเจ้าโกเบครับ SK 200 2วันที่แล้วนี่ครับถมที่ครับ400กว่าเที่ยว500เที่ยว แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นงานชั่วโมงแล้วครับ นี่ครับเขาบอกเห็นบอกว่ามีอยู่สองสระนะครับสระเลข8ตอนนี้ก็ขุดลึกมากนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขุดก่อนนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ขุดเป็นรูปร่างก่อนนะครับ2วันที่แล้วก็ได้สระลูกใหญ่นะครับ ประมาณเกือบ2งานนะครับ ได้ดินประมาณ500เที่ยวครับ วันที่3แล้วครับ กับทีมงานเสี่ยอาร์มครับ เสี่ยอาร์มประโคนชัยครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ท่านใดที่อยากได้สวนพอเพียงหรือว่าโมเดลโคกหนองนานะครับ ติดต่อมาทางเสี่ยอาร์มได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จงาน 100% เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงรูปร่างยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 40% นะครับ อันนี้เป็นของเสี่ยนัทนะครับนี่ในพื้นที่4ไร่พื้นที่4ไร่แต่เป็นแนวยาวนะครับ ครับมารอชมสระเลข8กันนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวเรามารอชมกัน ครับเสี่ยนัทครับยืนอยู่ หลังรถแบคโฮครับสองพี่น้อง เสี่ยนงกับเสี่ยนัท เขาตั้งงบไว้ที่ประมาณ150,000นะครับ แต่ตอนนี้ก็ หมดไปแล้วครับ เกือบ 60,000ตอนนี้เป็นงานชั่วโมงแล้วนะครับ จะมีสายเลข8อยู่2บ่อนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวรถไถก็ปรับที่ครับปรับพื้นที่ โอ้ตัวนี้ก็ Ford 7710ครับนี่ตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ธรรมชาติครับ โมเดลโคกหนองนาครับของเสี่ยนัทเลย เขาก็เดินไม่รู้ ชีโบชีเบไม่รู้ชี้อะไรนะครับสองคนพี่น้องนี่ โอ้ครับดูครับ โมครับ ที่จริงไม่มีอะไรหรอกโมอย่างเดียวครับ ขี้โมครับนี่เสี่ยนัทนี่ โอ้ นี่ครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับสายเลข8โอ้ลึกมากเลย
ดี
โอ้ลึกมากครับ
อันนี้ก็ อันนี้
แต่ยังไม่ได้แต่งขอบบอนะครับ
ไอ้ เป็ดมันก็เนี่ยคือก็ดักโบจูนี่ แต่ตราลูกเป็นของน้อง เออแล้วก็เป็นโค้งตรง
นี่ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับสระเลข8แต่นี่ยังไม่ได้แต่งขอบนะครับ เหลือแต่งขอบ มันต้องแบบถ่ายมุมสูงนะ
เด็ดดูมา
มีโดรนใช้โดรนอะไรเงี้ยมันจะถึงจะเห็น
เด็ดมันมองยาว
รูปร่างนะครับ
ที่มันพุทธ
ตัวนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับเป็นสระใหญ่ นะครับโอ้โห โอ้น้ำออก
นี่ก็แค่นี้ นี่ก็เป็นนี่ก็ทำเป็นพัก
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่เอาไปน้ำ
ฮะมี2ชั้น3ชั้นเนี่ยสระว่ายน้ำใช่ไหม
ตัวนี้คือบ่อหลัก ตรงนี้ก็เราก็เป็นทำสะพักขึ้นมาหน่อย
อ๋อแล้วไหนตรงไหนที่นั่งดื่มอ่ะ
เพื่อที่จะทำตรงนี้เป็นกระท่อมมาแล้วเราเลี้ยงปลาได้ด้วย
กระท่อมอ่ะ
ไม่ใช่ที่นั่งดื่มเป็นนั่งชมวิว
<laughs>
ธรรมชาติ
นั่งดื่มน้ำพักกาย
นั่งดื่ม
สระว่ายน้ำก็ต้องมีที่นั่งดื่มอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นกระท่อมมาแล้วก็เลี้ยงปลาได้เพราะว่าถ้าอยู่ลึกปลามันจะไม่รอด เราต้องให้เขาอยู่ต่ำๆวางไข่
ไอ้ปลาลึกก็อยู่ส่วนปลาลึก อันนั้นไม่ชอบ
น้ำลึกก็ลึก
ลึกไหนก็มาตรงนี้
เลือกเอา
น้ำลึกก็
อันนี้ทำไว้ให้ใครนี่
ไอ้นี่ไม่อยู่
มาอยู่เองหรือทำให้เมียน้อย
ทำให้ เมียตัวเล็ก
อ๋อ
แต่พูดว่าเมียน้อย
<laughs> นี่ครับบ่อ เลข8
อันนี้ก็ เล็บบอลเดี๋ยว
เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จ อีกทีนะครับ
โคกใหญ่
ตอนนี้ได้ประมาณ 40% แล้ว เหลือโครงไส้ไก่เขานะข้างๆจะประมาณนี้นะครับ บ่อเลข8นะครับจะมีอยู่2บ่อนะครับ นะมานะฝั่งติดถนนมาฝั่งโน้นครับเสาไฟฟ้าฝั่งโน้นจะเป็น เก็บไว้สร้างบ้านนะครับ สร้างโฮมสเตย์นะครับถมที่ไว้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นปลูก พืชปลูกทุกอย่างครับ <laughs> ปลูกผักปลูกผลไม้ นะครับ ทีมงานเสี่ยอาร์มจัดให้ครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อเลข8อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ โกเบโก้ครับ SK200 Super XM ครับ โอ้จะปีนนะครับปีนกองดินละ เดี๋ยวก็จบงาน 100% เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับตอนนี้ก็ยัง มองไม่ออกมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้สวนโมเดลโคกหนองนาของเสี่ยนัทนะครับ บนพื้นที่4ไร่ครับ เดี๋ยวดูครับดินเยอะเยอะมากครับนี่500เที่ยวนะ เสี่ยนัทเขาอยากได้แต่ตอนนี้เห็นว่าจบแล้วนะครับประมาณ400กว่าเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่งานชั่วโมงครับขุดสระขุดคลองนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เหลือคลองไส้ไก่ ไส้ไก่ไส้เป็ดของเขา โอเคครับเดี๋ยวยังไงอีกประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับโมเดลโคกหนองนาของเสี่ยนัทนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อย เข้ามาดูเข้ามาชมกันนะครับเพราะว่า วันเดียวคงไม่เสร็จครับ ก็คงอีกหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จประมาณ 30-40% นะครับ เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายดูเรื่อยๆแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับรอชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดให้หมดนะครับกดทุกอย่าง นะครับให้ช่องของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ